สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักหลังเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป General Reading ค่ะ เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ค่ะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ไม่ทราบว่าตนเองอยู่ในลัคนาราศีอะไรสามารถคลิกไปตรวจสอบรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ เหตุการณ์ที่กำลังจะอ่านนี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับใครก็ได้ค่ะ รวมถึงหน้าไพ่นี้นะคะ ยังสามารถสลับฝั่งกันได้ในฝั่งของคุณและฝั่งของคนรักของคุณเป็นไวส์เวอร์ซ่าได้ด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อย่านำเอาไปตัดสินนะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูได้เป็นไพ่ The Hermit นะคะ Justice ค่ะ Nine of Swords ค่ะ Page of Wands ค่ะ Five of Cups ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ The Hermit นะคะ จะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะ ที่ตัวของคุณเนี่ย ปลีกตัวนะคะ เป็นอารมณ์ของโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่เราแบบหาคำตอบกับอะไรบางอย่างนะคะ เป็นช่วงที่ใช้ความคิด เป็นช่วงที่ต้องการสมาธิ เป็นช่วงที่ต้องการอยู่กับตัวเองนะคะ เพื่อหาทางออกกับสิ่งที่เป็นอยู่ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ หรือเรื่องราวที่กำลังประสบพบเจออยู่นะคะ จะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่ตัวของคุณนะคะ จะได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นเนาะนะคะ ใส่ใจแล้วก็มีเวลาอยู่กับตัวเองเพื่อค้นหาจิตวิญญาณนะคะ ค้นหาเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ แล้วก็ตกผลึกนำมันออกมาใช้นะคะ มีพลังงานของ Justice เข้ามาค่ะ แม่หมอมองว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าเราอะค่ะค่อนข้างที่จะต้องการแสดงจุดยืนนะคะ ต้องการความยุติธรรม ต้องการความสัมพันธ์ที่มันวินวินนะคะ แฟร์ๆเท่าๆกันนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณเองนะคะ ค่อนข้างเครียดนะ ค่อนข้างเครียด ค่อนข้างเครียดนะคะ มีเก้าดาบนะคะ รู้สึกวิตกกังวลใจ หลับๆตื่นๆ หลับไม่สนิทนะคะ บางคืนตื่นแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับ มันทำให้เรานอนไม่หลับ เราอาจจะเครียดโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ มีพลังงานของเด็กถือไม้เท้าเข้ามา การที่เรามองออกไปถึงอนาคตนะคะ แม่หมอมองว่าเด็กถือไม้เท้ามากับ The Hermit เราอาจจะกำลังรู้สึกว่าต้องการหาทางออก แล้วเรามองหาทางเพื่อที่จะเจอความหวังใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่นะคะ มากับห้าถ้วยความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีเรื่องที่คุณผิดหวังนะคะ เรื่องที่ทำให้คุณเสียใจ มีเรื่องของความรักความชอบที่มีให้กับเขามากๆ แต่มันล้มเหลว มันผิดหวังนะคะ สามถ้วยล้มลง สองถ้วยตั้งอยู่ มันหมายความว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องดีๆนะคะ แต่เรื่องที่ไม่ดีหรือเรื่องที่ทำให้เราเสียใจนะคะ มันมีมากกว่า และตัวของเราอะค่ะ ยังหาทางออกจากความรู้สึกหรือเรื่องที่มันทำให้เราทุกข์ใจอะค่ะ ยังไม่ได้นะคะ เหมือนเราพยายามคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องนั้นนะคะ ห้าถ้วยค่อนข้างเสียใจเนาะอืม เสียใจอยู่นะคะ แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาค่ะที่ตัวของคุณนะคะ เริ่มที่จะอยากที่จะพาตัวเองอะออกมาจากจุดๆนี้นะคะ หรือออกมาจากความรู้สึกนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แม่หมอมองว่าคุณมีความรักให้เขานั่นแหละ แต่ว่าถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ที่คุณเจอเนี่ยมันมองไม่เห็นถึงอนาคตหรือมันทำให้คุณรู้สึกเครียดและเสียใจอยู่ซ้ำๆนะคะ อยู่ซ้ำๆ ตอนนี้คุณเริ่มที่จะกลับมาแคร์ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะคะ Justice แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างที่หวังดีต่อเรา ไพ่นะคะ มีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ ในบางคู่บางคนเนาะนะคะ ที่เป็นตัวแปรในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง พลังงานของ The Hermit นะคะ คุณเองอาจจะกำลังอยู่กับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ซึ่งคนคนนั้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ สิบ ปีบวกลบนะคะ จะเป็นคนที่ดูผู้ใหญ่ มีความเอ่อเป็นผู้ใหญ่ ดูอบอุ่น มีวุฒิภาวะนะคะ จะเป็นคนที่ดูโลกส่วนตัวสูงได้ด้วยนะคะ ในบางคู่บางคนเนาะ เขาจะดูโลกส่วนตัวสูงแล้วก็เข้าถึงยากนะคะ แต่บางมุมเขาก็จะมีมุมที่ เป็นอารมณ์ศิลปินนะเขาจะเป็นคนที่แบบ ดูสุนทรีนะคะบางคนเขาจะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักเขียนการแต่งเพลงเป็นนักประพันธ์นะคะเป็นนักกวีหรือเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการนักวิทยาศาสตร์นะคะ มีพลังงานของ Justice ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีตุลนะคะคนที่ชอบดูแล take care คนอื่นๆนะคะคนที่เอาใจใส่คนรอบข้างนะคะมีความเป็นคุณพ่อคุณแม่สูงนะคะเป็นคนที่ ชอบดูแล take care เนาะอาจจะทำงานเกี่ยวกับงานสายบริการนะคะงานประชาสัมพันธ์ Customer Service Air Steward พนักงานโรงแรมนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคนคนนั้นนะคะที่ชาวธนูกำลังคิดถึงอยู่นึกถึงอยู่เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้เขารู้สึกยังไงคะ Knight of Swords ค่ะอืม เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างลุยนะมี Six of Wands ด้วยนะคะถ้าเขาทำงานอยู่เนาะก็จะเป็นช่วงที่เขามี หน้าที่ใหม่ๆนะคะให้ต้องรับผิดชอบนะคะเป็นช่วงของการลงแข่งนะลงแข่งลงแข่งขันลงสนามเป็นช่วงที่ต้องลุยนะคะอาจจะต้องไปเจอลูกค้า partner คู่ค้าหุ้นส่วนนะคะหรือต้องติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆนะคะเป็นช่วงที่อยู่ไม่นิ่งนะช่วงนี้นะคะมี Seven of Wands ด้วยมี Queen of Swords ค่ะอือฮึแล้วก็ Knight of Wands ค่ะ พลังงานหน้าไพ่ของเขานะคะค่อนข้างมี passion นะคะมีพลังนะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการงานและชีวิตส่วนตัวพอสมควรเลยนะคะ Six of Wands นะคะการมองไปข้างหน้าด้วยความหวังความมั่นใจในตัวเองนะคะ Queen ถือดาบการที่ เขาค่อนข้างที่จะมีความเด็ดเดี่ยวมีความมุ่งมั่นนะคะ มี Knight of Wands ด้วยแม่หมอมองว่า ปักนี้นะคะจะเป็นช่วงที่เขา อยู่ไม่ได้ไม่ได้อยู่นิ่งเนาะเป็นช่วงที่เขาไม่ได้อยู่นิ่งเอ่องานเยอะนะคะเป็นช่วงที่งานเยอะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวมีเรื่องให้เขาต้องทำอะไรมากมายถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจอะค่ะต้องลุยนะคะเป็นช่วงที่ต้องลุยแล้วก็เขามีความมั่นใจตัวเองด้วยนะคะที่เขาจะไปลงแข่งหรือว่าไปลุยในครั้งนี้เนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แม่หมอมองว่าคนนั้นของคุณนะคะเขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีเจ็ดไม้เท้า เข้าถึงยาก นะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีกำแพง นะคะมันมีกำแพงเกิดขึ้นแม้ว่าเราจะมีการแสดงออกอะไรค่อนข้างตรงไปตรงมาชัดเจนอยู่แต่ในขณะเดียวกันทำไมเขารู้สึกว่าเขาเข้า เราไม่สุด นะคะบางคนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ทะเลาะกันบ่อยนะเขารู้สึกอย่างนั้นทะเลาะกันบ่อยนะคะแล้วก็ มันฟาดฟันกันบ่อยแม่แม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะมันมีดาบมี movement นะคะแล้วก็มีเจ็ดไม้เท้า มันเหมือนกับเขารู้สึกว่าทุกๆครั้ง ที่ทะเลาะกันหรือทุกๆครั้งที่มีปัญหากัน บางคนน่ะถูกบล็อกนะคะถูกบล็อกทางโซเชียลมีเดีย ถูกบล็อกช่องทางการติดต่อสื่อสาร ไลน์ Facebook Instagram บล็อกเบอร์โทรศัพท์หรือบล็อกกันทางใจ แต่เขาก็พยายามนะเขาบอกว่าเขาพยายามนะคะเขาพยายามที่จะเข้าหาเขาพยายามที่จะพูดคุยนะคะในขณะเดียวกันคนคนนี้มีพลังงานของชาวเมษสิงห์ธนูเดียวกันกับคุณเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็จะ แสดงออก ค่อนข้างชัดเจนอยู่เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรถ้าเขาชอบเขาก็แสดงออกแบบนั้นถ้าไม่ชอบเขาก็จะสื่อสารตรงไปตรงมาอยู่เหมือนกันนะจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะเนาะเขารู้สึกว่าเขาก็แสดงออกให้ให้เรารู้เหมือนกันว่าเฮ้ยเขาเขาพร้อมไหมสมมติถ้าเขาไม่พร้อมเขาก็จะบอกว่าเออเขาเขายังไม่พร้อม อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าว่าถ้าเกิดว่าเขาพร้อมหรือว่าถ้าบางคู่ที่เป็นแฟนกันแม่หมอมองว่า เขา จะบอกเราทุกอย่างแหละแต่บางทีอ่ะเขาอาจจะรู้เข้าหาเรามากเกินไปก็ได้นะบางคู่บางคนนะถ้าเป็นแฟนกันนะคะเข้าหาเรามากเกินไปจนทำให้เราค่ะรู้สึกเครียดก็ได้ รู้สึกแบบ เฮ้ยเดี๋ยว พักก่อนใจเย็นนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งอาจจะแสดงออกตรงไปตรงมามากเกินไปก็ได้นะคะในบางคู่บางคน มีพลังงานของดาบนะคะคนที่คุณอยู่ด้วยเนาะเป็นชาวเมถุนตุลกุมด้วยนะคะคนที่มีความมั่นใจตัวเองนะคะแล้วก็ดูน่าเกรงขามนะคะเป็นคนที่ บางทีอาจจะพูดจาผงผางเนาะแต่ดูเป็นคนจริงใจนะคะเป็นคนที่เก่งนะคะปราดเปรียวมั่นใจตัวเองสูงเนาะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าแล้วคุณล่ะคะคุณคิดยังไงเอ่ย มี The Fool ค่ะ Tower ค่ะ แปดไม้ค่ะ Queen ถือถ้วยค่ะ King ถือถ้วยค่ะ ในฝั่งของคุณนะคะคุณเองเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันมีการพูดคุยกันแต่ว่ามันมีการพูด พูดคุยสื่อสารกันที่ ไม่เคลียร์และไม่หมดนะคะเพราะว่า ตัวของเราเนี่ย ยัง รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีรากฐานที่ไม่แข็งแรงนะคะ บางคนก่อร่างหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบงงๆนะคะ แบบงงๆ บางคนอาจจะทำงานที่เดียวกันก็ได้นะคะ เพราะไม้เท้ามาเยอะนะคะ เอ่อ รู้จักกันมาก่อนในที่ทำงานเดียวกันบริษัทเดียวกันก็ได้นะคะ ซึ่ง เอ่อ คุณมองว่าเฮ้ยคุณก็พยายามเข้าหาเขานะ นะคะ คุณพยายามเข้าหาเขา คุณพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีสีสันนะคะ บางคนพยายามแบบชวนไปนั่นไปนี่ชวนคุยนะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะ เก็บความรู้สึก คิงถ้วยกับควีนถ้วยนะคะ อืม มันเหมือนกับเขาต้อง เขาเก็บความรู้สึกและทำให้เราอะค่ะ เข้าไปหาเขายากอยู่เหมือนกัน นั่นคือสิ่งที่คุณคิด มันเลยทำให้ตัวของคุณอะค่ะ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหนื่อย เรารู้สึกเหนื่อยและเราต้องเก็บความรู้สึก แล้วก็รู้สึกว่าต้องปรับตัวมากจนสูญเสียความเป็นตัวเองมากเกินไป ตัวของเราค่ะ ก็เลยปลีกตัวเพื่อออกไปใช้ชีวิตของเรากับเพื่อนๆ กับครอบครัวของเราหรือกิจกรรมที่เราชื่นชอบ ทุกๆครั้งความสัมพันธ์นี้คุณมองว่าบางครั้งอ่ะมันมีการหายออกไปไม่ค่อยคุยกันเลยนะคะ ในบางคู่บางคน Tower นะคะ ถ้าไม่ได้การถล่มกันนะคะ ทะเลาะกันบ่อยๆ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยคุยกัน ทั้งๆที่เราอยากจะคุยกับเขา นะคะ แต่ไม้เท้าคือการส่งข้อความ เราอยากจะคุยกับเขา แต่เหมือนกับว่าเขาเข้าถึงยากอะหรือเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เรานะคะ นั่นคือสิ่งที่เราคิดเนาะ คนนั้นของคุณมีพลังงานของ The Fool นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ เอ่อ เป็นคนชอบออกสังคมนะคะ ชอบท่องเที่ยวนะคะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะคะ เป็น เอ่อ ชาวต่างชาตินะคะ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ ซึ่ง คนคนนี้นะคะจะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะชอบควบคุม control คนอื่นนะคะ ไม่ชอบให้ใครไปควบคุม control ตัวเอง นะคะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันยังคุยกันอยู่นะ ยังมีการพูดคุยกันอยู่ แต่ว่ามันไม่เสถียรนะคะเนาะ อืม คุยบ้างไม่คุยบ้าง แต่ไม่ได้หายนะคะ เนาะ ไม่หาย ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าหากคนคนนั้นนะคะ เขาสามารถฝากข้อความ ผ่านคลิปนี้ได้นะคะ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ สองเหรียญ The Moon ห้าเหรียญ เก้าเหรียญ แปดถ้วย ในฝั่งของเขานะคะ เขาอยากฝากบอกคุณนะคะว่า โอเค ตอนนี้นะคะ เขามีเรื่องที่ต้องกังวลใจเรื่องนึง นั่นก็คือเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของค่าใช้จ่าย ห้าเหรียญ ช่วงนี้เขาอาจจะกำลังช็อตอยู่นะคะ หรือกำลังหมุนเงินอยู่นะคะ สองเหรียญเนาะ อืม แต่ตัวของเขาค่ะ ก็พยายามที่จะประคับประคองตัวเองนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แม่หมอมองว่า เขา รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง ที่ยังเติมไม่เต็ม มีอะไรบางอย่างที่มันยังมีคำถาม นะคะ มีอะไรบางอย่างที่ยังคงคลุมเครือและไม่ชัดเจนนะคะ เขาอยากฝากบอกคุณนะคะ โอเค เขาพยายามนะ เขาพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะ แต่ในสถานการณ์ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาอ่ะต้องโฟกัสไปกับชีวิตส่วนตัว แม่หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เรื่องงานเรื่องเงิน มันเป็นช่วงที่เขาต้องลุยต้องลงแข่งนะคะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์อ่ะมันดูห่างเหิน หรือว่ามันดูแบบเหมือนมามาหายหายเราอาจจะรู้สึกอย่างนั้น แต่เขาอยากบอกนะคะว่าเฮ้ยเขาพยายามทำมันให้ดีขึ้นนะคะ เขาพยายามทำมันให้ดีขึ้นแปดถ้วย แต่เขาบางครั้งเขารู้สึกน้อยใจนะ ว่าแบบ เขาพยายามที่จะอธิบายให้เราฟังก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคนหรือถ้าเขาไม่อธิบายแต่คือเขาอยากให้เราเข้าใจเขา เขาก็มีความรู้สึกน้อยใจว่าเออบางทีเขา เขา ก็มีโลกของเขา มีโลกส่วนตัวของเขา และเขาพยายามอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจ เขาก็แบบว่าเออไม่ไม่ไม่เป็นไรนะคะ เขาขอถอยออกมาก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยตอนนี้มันมีเก้าเหรียญเขามองว่าเออเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาต้องโฟกัส เรื่องของชีวิตตัวเอง เรื่องของคนรอบตัวของเขานะคะ ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมาในเวลาที่ไม่เหมาะสม เขาอาจจะเดินหันหลังออกไปก่อนก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากให้เขาอยู่ หรือคุณยอมรับในตัวตนของเขาไม่ได้นะคะเก้าเหรียญหาความสุขกับสิ่งอื่นๆ รอบตัวได้นะคะพวกนี้มีพลังงานของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เข้ามาเพิ่มเนาะ แล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุดินด้วยนะคะ กันย์พฤษภมังกรนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง เอางานเอาการนะคะ แล้วก็เก็บเงินเก่งเนาะ เป็นคนที่โฟกัสไปกับเรื่องของการสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง เรื่องของ safe zone เรื่องของ security ความปลอดภัย เรื่องของ เอ่อฐานะเงินทองนะคะ คือเขามองนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะมันต้องมีความมั่นคงนะ มันต้องต่อสู้ด้วยกันนะ มันต้องไปด้วยกันนะ เขาอยากฝากบอกนะคะ หนึ่งในเหตุผลนี้แหละที่ทำให้ความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนาขึ้นนะคะ เพราะเขาต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าพลังงานเอาคำในปักนี้นะคะ ของชาวธนูจะเป็นยังไงบ้างคะ Knight of Wands The Magician Emperor ค่ะ Knight of Swords ค่ะ แปดเหรียญค่ะ ขยายใบหนึ่งได้หกดาบค่ะ แม่หมอมองนะคะว่าโอเค ในปักนี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาพูดมาคุยกัน ปรับความเข้าใจกันนะคะเนาะปรับความปรับความเข้าใจกัน แต่ ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องของการใช้อารมณ์นะคะมันมีอัศวินถือดาบด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของการที่เราอาจจะแสดงออกมากเกินไปนะคะ ให้พูดจาแบบถนอมน้ำใจกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อ ได้เจอกันล่ะนะคะ ปักนี้ได้คุยกันแน่นอนนะคะ ได้คุยกันนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปเรื่อยๆนะคะ ยังอยู่ความสัมพันธ์ยังคงอยู่ไม่ไปไหนนะคะแปดเหรียญเป็นการที่ประคับประคองความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ แม่หมอรู้สึกอย่างหนึ่งคือมี Magician ขยายได้หกดาบนะคะ คือเราพยายามทำทุกทางเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ แต่เหมือนกับตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าปักนี้คุยกันแล้วมันไม่ work หรือว่ามันตกลงอะไรบางอย่างด้วยกันไม่ได้ ในจุดตรงกลางของทั้งสองคน เราอาจจะเลือกขอพักเบรกก็ได้ นี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ เรื่องของการพูดจาตรงไปตรงมา พูดจาตรงไปตรงมามากเกินไป อาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจผิด หรือทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกไม่ดีนะคะ ถ้ามองในเรื่องของชีวิตส่วนตัวนะคะ ปักนี้คุณจะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่อะไรใหม่ๆเนาะ ต้องเดินทาง แต่ช่วงนี้เป็นโควิด สิบเก้า นะคะ อาจจะไม่ได้เดินทางเนาะ จะเป็นการแบบติดต่อ กับลูกค้า partner คู่ค้าหุ้นส่วนนะคะ แล้วก็ ลงมือลงลุยนะคะ ลุยทำ ลุยสนามเนาะ ลงสนามนะคะ แล้วก็ ลงแข่งขันเนาะ เป็นช่วงที่แบบโฟกัสกับชีวิตส่วนตัวของตัวเองด้วยนะคะเนาะ งานประจำเนาะ แปดเหรียญนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะเนาะ โฟกัสกับชีวิตส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ยังคงอยู่นะคะ ค่อยๆคุยกันนะ เรามาถามไพ่ Oracle กันค่ะว่า Oracle อยากที่จะบอกว่าอะไรคะ Blessing are showering your life. You are exactly where you need to be. Your light is shining brightly. Oracle อยากจะแนะนำนะคะว่า โอเค ตอนนี้ถ้าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเรามองไม่เห็นทางออกหรือแสงสว่าง ขอให้คุณอธิษฐานนะคะ อธิษฐานขอพรก็ได้ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือศาสนาไหนก็ได้นะคะ เอ่อ อธิษฐานค่ะ อธิษฐานมันคือการที่เรามีความหวัง ถูกไหม เราสร้างความหวังให้กับตัวเองนะคะ ขอพรนะคะ แล้วก็ พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เราต้องการ ไป นะคะ พาตัวเองไปอยู่ในที่ ที่เหมาะกับเรา พาตัวเองไปเป็นคนที่เราต้องการเป็น แล้วเราจะเจอแสงสว่าง เราจะเจอทางออก ไม่ว่าคุณกำลังเจอเจออะไรก็ตามนะคะ ตัวเราเนี่ยสามารถเลือกได้ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเครียดเกินไป ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่มีเวลาให้กัน มีเวลาให้กันน้อยไป ดูห่างเหินอะไรก็ตาม แล้วเรารับจุดนี้ไม่ได้ เราสามารถเลือกได้ค่ะ ถามใจตัวเองนะคะ ว่าเขาคือคนที่ใช่ไหม ถามใจตัวเองว่าความสัมพันธ์นี้เรายังสู้ไปด้วยกันได้ไหม ถ้าเราสู้ไปด้วยกันได้ก็ไปต่อนะคะ ทีนี้เรามาถามไพ่ Lovers กันค่ะว่าไพ่ Lovers อยากที่จะแนะนำอะไรนะคะ โอเค แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้คือ Embrace นะคะ Through each other you find the missing pieces นะคะ ก็คือโอบกอดนะคะ อ้อมกอด การโอบกอด เอ่อ คุณทั้งคู่นะคะ เจอส่วนหรือชิ้นส่วนที่ขาดหายไปของกันและกันนะคะ ในอ้อมกอดเนี่ยของกันและกัน ลองนึกถึงอ้อมกอดที่เราเคยกอดกันนะคะ เราจะเจอชิ้นส่วนที่ขาดหายไปของเราในเขาคนนั้น ซึ่งกันและกันด้วย เขาก็จะเจอสิ่งสิ่งนั้น เราคือคนคนเดียวกัน ลองถามตัวเองว่าใช่ไหม เราเจอชิ้นส่วนที่หายไปของหัวใจเราในเขาหรือเปล่า ถ้าเราเจอเขาคือคนที่ใช่ค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ Lovers อยากที่จะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวธนูทุกๆท่านนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแม่หมออลิสานะคะ ในการทำคลิปต่อไปขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวธนูทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีเจอคนที่รักคุณและจริงใจกับคุณค่ะ สวัสดีค่ะ